สวัสดีค่ะ ได้เวลาของนิเช้าวีกับนิเช้าปกติของวันพุธแล้วนะคะ วันพุธที่ยี่สิบนะคะ วันนี้ยี่สิบแล้ว ทุกคนมันใกล้กันมากเลยนะ นิเช้าวีกับนิเช้าปกอะ นิเช้าวีนี่คือสองเก้าหนึ่งสามแต่นิเช้าปกคือสองแปดหนึ่งสามนะทุกคนมันห่างกันแค่แต้มเดียวเองนะคะ ทุกคน ไปตามสูตรนี้เลยนะคะ ไปตามสูตรเลยนะคะ นี่เช้าวีไปสองกับเก้าแล้วก็หนึ่งสามนะคะสองหนึ่งสองห้าสองแปดนะคะเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนี้นี่เช้าวีหนึ่งชุดที่สองก็หนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามสองสามหกสามเก้านะคะ อ่านะคะ ประมาณนี้นี่เช้าปกก็สองกับแปดนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่าขอให้โชคดีนะ ชอบแบบไหนให้ทุกคนไปแบบนั้นเลยนะคะ ชอบส้มชอบแอปเปิลนะคะ อ่าสองหนึ่งสองห้าสองแปดแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ด นี่เช้าปกนะ สูตรที่แรกนะคะ สูตรที่สองก็หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามสองสามหกสามเก้านะคะ วันนี้เด่นหนึ่งเก้านะทุกคนนะคะ ประมาณนี้นะ ขอให้โชคดีนะคะ